หนึ่งในกองกลางที่มีใจให้กับทีมเรามากที่สุด อดทนอย่างยาวนานเพื่อจะได้มาอยู่ร่วมทีมเรา และสุดท้ายการรอคอยของเขาไม่สูญเปล่า วันนี้เราจะมาฟังบทสัมภาษณ์ของเขากัน มิดฟิลด์ชาวโมร็อกโก โซฟียาน อัมราบัต สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วง มุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆ ของแมนยูกัน โซฟียาน อัมราบัตได้ให้สัมภาษณ์กับทาง เอ็ม ยู ที วี ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายมากๆ ที่ย้ายมาร่วมทีมแมนยู เขารู้ว่าแมนยูสนใจในตัวเขา สำหรับเขาเองก็มีความชัดเจนเช่นกันว่าที่เดียวที่เขาอยากลงเล่นก็คือที่นี่ เขาต้องอดทน ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ ดีลนี้มันยาวนานมาก จนถึงแทบจะวินาทีสุดท้ายของตลาดซื้อขายเลย เขาอดทนเพื่อที่จะมาเล่นให้กับทีมเราจริงๆครับ เมื่อเขาหายเจ็บกลับมา ตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นสิ่งที่ทีมกำลังขาดไป เอริก เทน ฮาก จับเขาไปเล่นแบ็กซ้าย สองนัดด้วยกัน เขาบอกว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่แบ็กซ้ายธรรมชาติ แต่ในเมื่อทีมต้องการให้เขาเล่นตรงนั้น เขาจึงเล่นตรงนั้นครับ และทุ่มเทตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อทีมของเรา สำหรับผมแล้วเนี่ย เขาก็เล่นไม่ได้แย่นะ ถือว่าทดแทนได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับ อย่างที่เราทราบครับว่าอัมราบัตเคยทำงานร่วมกับเอริก เทน ฮากไปแล้วรอบหนึ่ง เขาบอกว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันยังเหมือนเดิม เขามองว่าเทนฮากพัฒนาขึ้นและเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว และตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกด้วย เขามองว่าเทนฮากไปอยู่ที่ไหนเนี่ย เขาก็จะประสบความสำเร็จที่นั่นครับ เขามองว่าเทนฮากมีความคาดหวังมากมายจากทีมฮะ เทนฮากต้องการชนะด้วยการเล่นเกมรุกและฟุตบอลที่น่าดึงดูด เราอยู่ในสโมสรที่ยิ่งใหญ่และเราต้องชนะ เรียกว่าบทสัมภาษณ์นี้ค่อนข้างแสดงให้เห็นนะครับ ถึงความเชื่อใจของตัวอัมราบัตต่อเอริก เทนฮากอย่างมาก ผมว่าผลงานที่ไม่ดีช่วงนี้มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่าง อย่างที่บอกครับว่าเทนฮากยังไม่สามารถจัดตัวจริงที่ดีที่สุดได้เลยสักนัด เพราะฉะนั้นผมว่าต้องให้เวลาเขาหน่อยแหละ และผมก็ยังเชื่อมั่นในตัวของเอริก เทนฮากเช่นกันครับ สุดท้ายครับ การเริ่มฤดูกาลนี้ของทีมเรา มันไม่ได้ดีอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นผลงานที่ค่อนข้างน่าผิดหวังเลยแหละ อัมราบัตบอกว่าเขาพูดได้หลายอย่างเลยนะในเรื่องนี้เนี่ย แต่เขาไม่อยากใช้เป็นข้ออ้าง ช่วงเวลาของฟุตบอลมันจะมีช่วงที่ยากเสมอ เขายังเชื่อว่ามันเพิ่งเริ่มฤดูกาลและยังมีหนทางอีกยาวไกล พวกเราเล่นกันได้ดี มีสิ่งที่ดีเข้ามา แต่ถ้ามีโชคอีกสักหน่อย เราก็คงชนะในแมตช์ที่เราไม่ชนะ เขามั่นใจมากๆ ยังไงก็ต้องทำงานหนักต่อไปครับ และเขาคิดว่าทุกอย่างมันก็จะดีเอง เรียกว่าเป็นความคิดเชิงบวกอย่างมากนะครับ จากบทสัมภาษณ์นี้ ซึ่งแฟนบอลอย่างเราก็อยากเห็นทีมที่ดีขึ้น หลักๆที่ผมเคยพูดไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็คือการไม่โยนเกม ผมยังรู้สึกมีความสุขนะ ที่ได้เห็นจิตใจนักสู้จากทีมของเราในตอนนี้ และหวังว่าเกมล่าสุดครับ ที่เราพลิกแซงชนะไปเนี่ย มันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้ทีมเราฮึดสู้กลับมาได้อีกครั้งนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ